สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซอร์เบนจาก rdd car center อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดู รถ รุ่นหนึ่งนะครับที่ ผู้คนตามหากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Single Cab นะครับ เจ เอ็ม ที นะครับผมตัวนี้เลย ก็คือกระบะหัวเดี่ยว Revo นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์คันนี้ไม่เยอะนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ รถมาจากการไฟฟ้านะครับ เลขไมล์ใช้งะใช้น้อยนะครับ ราคาที่เบนซ์จำหน่ายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ สภาพของคันนี้นะครับ ลักษณะรถยังสวยๆเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวเบนซ์พาดูรอบคันนะฮะ ไปดูที่ประตูกันก่อนก็ได้ อ่ะดูภายในก่อนดีกว่า นะฮะ ก็หลังคงหลังคานะครับ คันนี้ จดมาอย่างถูกต้องนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ สภาพเบาะนะครับยังสมบูรณ์อยู่นะ ตะเข็บต่างๆยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ อันนี้ยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะฮะ นี่ นะฮะอันนี้เลขไมล์ นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเบนซ์เลยพามาชมกันนะฮะ นี่หน้าจอเขามีมาให้นะฮะตัวนี้ เป็นวิทยุนะครับ ทุกอย่างยังดู ใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ เนี่ยสภาพสวยๆเลย พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับตามหารีโวเอาไว้ใช้ ขน ใช้บรรทุกคนหรือ จะซื้อไปแล้วจะจดเป็นป้ายเขียวก็ได้นะครับ จริงๆที่เราก็ทำให้ อ่ะ นี่ กุญแจนะครับมีมาให้สองดอก นะฮะ มาดูอาร์คนิดนึงนะโอ้โหยังแน่นอยู่เลยนะ รอยอาร์คอ่ะ รอยอาร์คคันนี้ก็ สวยๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะฮะ รถมีมาแค่คันเดียวนะครับ เดิมๆเลย อ่ะ น็อตประตงประตูนะครับ ก็เดิมๆนะครับสวยๆ นี่น็อตแก้มนะครับเดิมๆอยู่ อาร์คประตูสวยๆอย่างนี้เลยฮะประตูเดิมๆครับ ยางยังกดลงนะฮะเนี่ย ยางมาดูยางกันบ้างนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับ ยางยังใช้งานได้อีก นานเลยฮะ ยางใหม่ๆอยู่นะฮะดอกลึกๆอย่างนี้เลยนะฮะ กันชนนะครับยังแนบสนิทอยู่นะฮะ กิ๊บไม่มีหักนะครับ ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุด้านหน้าแล้วก็รอบคันนะฮะ พาดู มาดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน เปิดอันนี้ไม่ได้เปิด ฝากระโปรงไม่ยังไม่ได้นะครับ ก็ เราดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เผื่อพี่เผื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังตามหา รถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ เม็ดอาร์คก็ยังสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ใครซื้อไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับรถสวยยังกับป้ายแดงเลย เบาะฝั่งนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ นะครับเดี๋ยวดูเล่มกันนิดนึงนะ ดูเล่ม ครับรถผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับจดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับรถยนต์ ลำดับเดียวนะครับ ภาษีนะครับภาษีคันนี้ต่อแล้วนะครับถึงปีหกแปดนะครับ ตุ๊ส อ๋อมันล็อกนะฮะต้องไปเปิด ก็ รับทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์เลยนะฮะสำหรับคันนี้ ซื้อสดตอนนี้นะครับที่เรายังไม่เก็บแวต รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ อ่าแล้วนี่ก็คือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ อันนี้พอดีรถมันเพิ่งเข้ามาสภาพมันยังเดิมๆอยู่ครับ กระโปรงกระโปรงเดิมนะฮะ ยางซีลเดิม โลโก้ยังมีนะฮะ หัวน็อตนะครับแบบนี้ฮะ ไฟหน้ายังของเดิมอยู่นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ รอยน็อตไม่มีนะ โอเคครับก็ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิด ท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้ข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ